มึงเชื่อไหมรู้ไหมตอนนี้กูกำลังทำอะไรอยู่ ช่วงเนี้ยกูกำลังเก็บสถิติ มึงรู้ไหมสถิติอะไร สถิติคนมาไล่กูบวช กูรู้สึกผิดสังเกต จริง มันแปลกๆ กูนั่งเช็คมาประมาณสัก น่าจะประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วอะ เกือบเดือนอะประมาณเนี้ยมึงรู้ไหมที่มันผิดสังเกตเคยรู้ไหม คนที่ไล่กูนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นวัยรุ่นทรงเอ กูแปลกใจ ว่าทำไมถึงเป็นวัยรุ่นกลุ่มนี้กูแปลกใจมาก เป็นวัยรุ่นทรงเอโดยมาก เดี๋ยวมึงรอดูด้วยนะใครพิมพ์เข้ามานะแล้วมึงลองกดเข้าไปดูโดยมากจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วแทบจะเกือบทุกคนเป็นผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ยน้อยมาก กูแปลกใจว่าต้องมีกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปปั่นให้พวกเนี่ยมาปั่นกูอีกทีหนึ่ง ไอ้กลุ่มพวกเนี่ยจะเป็นกลุ่มสักยันต์ กลุ่มเล่นพระเครื่อง เนี่ยกลุ่มหนึ่งที่กูสังเกต จะมีกลุ่มพวกเนี่ย เป็นกลุ่มวัยรุ่นเกือบหมดเลยมึงมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงเนี่ยน้อย น้อยมาก น้อยมากจริงๆกูว่าจะต้องมีคนเนี่ยไปปั่นอะไรพวกมันเนี่ยเข้ามาเพราะกูสังเกตนะส่วนใหญ่เป็นทรงเอเท่านั้นเลย กูกดนะกูกดดูที่ไรนะเป็นพวกทรงเอเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เข้ามาพูด กูแปลกใจกูเนี่ยสังเกตมาเกือบเดือนหนึ่งแล้ว มันน่าแปลกมากว่าทำไมมีแต่วัยรุ่นมาไล่กูไปบวชทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่น่าจะสนใจเรื่องพวกนี้ ไม่น่าจะสนใจกูว่าแปลก